มันก็เป็น medical drama อีกเรื่องหนึ่งอะแหละนั่นแหละ
ก็คือ fix กันไปมา Love Line
เออ น้อยมาก ไม่ต้องไปดูหรอก
มาดูรีวิว
MaDoo Review
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องซีรีส์เกี่ยวกับจิตแพทย์อีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง Fix You
Fix You
ซึ่งก็เป็นซีรีส์นอกกระแสอีกเรื่องหนึ่งซึ่งไก่
จ้ะ
แกช่างไปหา <laughs> สรรหามาดู
เออ ไม่มีใครดูเลยมั้งมีฉันดูอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ฉันก็ดูตามแกบ้าง เรื่องย่อ Fix You เป็นยังไงคะ
เรื่องย่อคือมันเป็นเรื่องของ พระเอกเป็นจิตแพทย์
อืม
ซึ่งทำทุกวิธีทางที่จะบำบัดคนไข้ของเขา
อืม อืม
แล้วก็มักจะนอกตำราอยู่ตลอดเวลา
อืม
ทำให้ไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจของหัวหน้า ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวุดวิดจะเสียงานอยู่หลายรอบ
อืม อืม คือเขาแนว
แต่ก็แถมาได้
พฤติกรรมบำบัดไม่ได้ให้ยา
ใช่
นางเอก
นางเอกก็คือนางเป็นนักแสดงละครเวที
อืม
ที่มีพรสวรรค์มากเลย
อืม
คือได้รางวัลด้วยอะเป็นนักแสดงละครเวที เป็นนางเอกหน้าใหม่ดาวรุ่งพุ่งแรงประมาณนี้
อืม อืม อืม
แต่ว่านางมีปัญหาก็คือชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยคือเขาถูกแม่จริงๆอะเอาไปทิ้งไว้ที่บ้านเด็กกำพร้า
อืม
แล้วก็มีคนมารับไปเลี้ยง
ก็โดนทิ้งอีก
อยู่ได้6 ปีก็เอาไปคืนอีกเขาก็เลยเป็นคนมีปม
อืม
คือในเรื่องตอนต้นอะมันจะทำให้ดูเหมือนกับว่า
อืม
นางเอกเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เหวี่ยงวีน
อืม
แล้วก็นางเอกอ่ะก็ได้มาเจอกับพระเอกโดยที่ตอนแรกไม่ได้รู้ว่าพระเอกเป็นหมอ
อืม อืม
แล้วก็พอมาเจอกันปุ๊บมาตอนหลังมารู้ว่าเป็นหมอพระเอกก็เลยพยายามที่จะรักษานางเอก
อืม อืม ก็คือ Fix You เนี่ยมันมีชื่อเรื่องอื่นว่า Soul Repairer หรือว่า Soul Mechanic จริงๆเขาตั้งใจจะสื่อว่ามันเป็นการเยียวยาบำบัด จิตวิญญาณอืม
ตัวละครพระเอกเนี่ยมันชื่อว่าคุณหมออีชิจุน หมออีชิจุนเนี่ยจัดพอดแคสต์ด้วยแล้วก็ใช้ชื่อว่าช่างผู้ซ่อมจิตใจ
อืม
ธีมเรื่องทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นการพยายามบอกว่าคนที่มีปัญหาทางจิตอ่ะเขาไม่ใช่คนบ้า
อืม
เขาไม่ได้เป็นโรคประสาทเขาแค่ป่วย
อืม อืม
เขาต้องการการรักษา
อืม
การที่ใครสักคนนึงเป็นมีปัญหาทางจิตอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม อืม
คือทั้งเรื่องนะถ้าดูจนจบอ่ะจะรู้สึกว่ามีคนปกติน้อยมากเลยเพี้ยนทั้งเรื่อง
อืม
เออจริง อย่างพระเอกจริงๆอ่ะก็เป็นโรค PTSD ใช่
ก็มีเป็นเหมือนกัน
PTSD ซึ่งมันแปลว่า post trauma stress
Post trauma syn
อะไร disorder ก็คือ เสียใจจากเหตุการณ์รุนแรงอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คุณหมออีชีจุนเนี่ยพระเอกของเรื่อง Fix You เนี่ยมีคนไข้คนหนึ่งที่ไปโดดน้ำตายต่อหน้าคุณหมอ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วคือเป็นการพยายามเรียกร้องความสนใจมันเป็นอาการป่วยนั่นแหละ
อืมอืม
ทำให้คุณหมอเขาก็เลย กลัว เขาก็เลยไม่
กลัวจะสูญเสียคนไข้อีก
คนไข้คนนั้นอ่ะเป็นโรคภาวะบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่งเขาก็จะไม่ยอมรักษาคนไข้โรคนี้อีกเลยซึ่งนางเอกอ่ะมันเป็นโรคนี้แหละ
อืม เป็นโรคนี้อืม
ซึ่งจริงๆแล้วนางเอกมันรักษากับหมอผู้หญิงอยู่คนนึงซึ่งเป็นเพื่อนพระเอกหมอผู้หญิงเนี่ยเห็นทรงละก็เลยส่งไปให้พระเอกรักษา
ส่งมา อืม
เพราะว่าอยากให้พระเอกรักษานางเอกแล้วในทำนองเดียวกันก็อยากให้นางเอกรักษาพระเอกไปด้วย
อืมก็คือ fix กันไปมา
นั่นแหละ ใช่นางเอกในเรื่องเนี่ยชื่อฮันอูจูจริงๆเราเก่งนะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนื้อเรื่องก็คือเนี่ยต่างคนต่างมารักษากันไปมาแล้วก็จะมีเคสของคนไข้คนอื่นนู่นนี่นั่นแล้วก็จะทำให้เห็นว่าการทำงานของทีมจิตแพทย์ในโรงพยาบาลทำแบบไหน
อืม อืม อืม
ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมี2แนวทางเลยแนวทางหนึ่งก็คือรักษาโดยการใช้ยาให้กินยาให้
อืม
รักแก่เครียดก็กินยานอนหลับกินอะไรก็ว่าไปแต่พระเอกอะเขาพยายามจะขุดคุยไปหาต้นตอของการที่คนไข้อะทำไมถึงเป็นโรคนี้มันเกิดจากอะไรแล้วก็พยายามจะไปแก้ตรงนั้นโดยที่
อืม สาเหตุ อืม อืม
เอานางเอกเข้ามาช่วยด้วยเขาก็ให้คนไข้มาทำเขาเรียกว่าการแสดงบำบัด
อืม
นางเอกก็จะแสดงเป็นตัวละครอย่างเช่นแบบคนไข้คนนี้มีปมกับพ่อนางเอกก็เหมือนไปแสดงเป็นพ่อแล้วให้คนไข้คนนั้นอะถ้าอยากพูดอะไรอยากระบายอะไรก็คือพูดกับนางเอกคนไข้คนนั้นอะเขาได้แบบเยียวยาจิตใจ
อืม ก็คือพระเอกอะตั้งใจรักษาที่ต้นเหตุแต่อีกแนวหนึ่งอะก็คือรักษาที่อาการเฉยๆเหมือน กดอาการให้มันหายไป
ก็คือในเนี้ยก็ทำให้เราดูประมาณนั้นแต่ว่าคุณหมอของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาก็มีความตั้งใจจะรักษาให้คนไข้หายเหมือนกันนะเขาก็อยากจะ
อืม อืม
fix you เหมือนกันแหละแต่ว่ามันแค่คนละแนวทางเฉยๆ
อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายแล้วทั้งคุณหมออิชิจูนแล้วก็นางเอกฮันอูจูก็รักกัน
อืมก็อุตส่าห์มี
ค่ะ
love line
น้อยมาก
อืม อืม ไก่ให้คะแนนเท่าไหร่เรื่องนี้
อ่ะ คือเต็ม10หักไป2คะแนนก่อนเนื้อเรื่องเอื่อยเอื่อยมากคือมันมีทั้งหมด32ตอนแต่ว่าตอนละครึ่งชั่วโมง
ฮะ โอเค
ฉายทาง viu นะมันตอนละครึ่งชั่วโมงใช่ปะคือก็เท่ากับอาทิตย์หนึ่งมันจะออกมา4 ตอน
สี่ตอน
บางทีแบบใช้เวลาไก่ใช้เวลา4วันกว่าจะดูจบอะถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบอะดูต้องดูจนใช่ไหมจบเพราะว่าเราอยากจะรู้อีกนิดนึงอารมณ์แบบแหมฉันรู้เธอก็เป็นอีกตอนละกันอีกตอนละกันอีกทีตี
อืม อืม
3 แล้ว
ตีสี่จ้า เช้าแล้ว
อะไรอย่างงี้ไม่ได้น่าติดตามอ่ะเอื่อยมากแล้วก็หักอีก1คะแนนคือเคมีของพระเอกกับนางเอกอ่ะไม่รู้สึกถึงเคมีของสองคนนี้เลย
อืม
ไม่รู้ว่า อ๋อ
นี่รักกันแล้วเหรอ
รักกัน
นี่ชอบกันตอนไหน
ยังไงทำไมเหรอทำไมถึงรักกันรักกันเพราะอะไรคือถ้าคนไข้ที่เป็นโรคเนี้ยเขาจะมีความรู้สึกพึ่งพิงกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วพอดีนางเอกอ่ะเขามาพึ่งพิงพระเอกไงก็เลยโอเคนี่เป็นสิ่งที่ทำให้นางเอกเขารักพระเอกใช่ปะ
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
แต่ว่าพระเอกอะรักนางเอกตอนไหนรักยังไงทำไมถึงรักรักจริงรักแล้วรักเหรอหักอีก1คะแนนนี่เมื่อกี้เหลือ7แล้วหักอีก1คะแนนเหลือ6คือเรื่องของ
อืม
love line ด้วยความที่มันแบบมันไม่ใส่อะไรเข้ามาเลยอ่ะมันเขาจะใส่เรื่องของคนไข้เยอะมากเรื่องของในโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เราก็จะแบบ จริงๆเรื่องส่วนนั้นมันไม่ใช่ไม่ดีนะมันดีแต่ว่า love line มันไม่มีเลยแล้วอยู่ดีมันก็แบบรักกันเราก็แบบ
อืม อืม
อ๋อ เคร
ใช่เหรอ
เออใช่เหรอจริงเหรอ
ชินจ้ะ
นั่นแหละสรุปให้ไป6เต็ม10จ้า
โอเค Fix You เนี่ยนักแสดงมีใครบ้าง
พระเอกชื่อชินฮายุนซึ่งปีนี้อายุ46แล้วค่ะคุณแต่ว่าหน้านี่ไม่ค่อยคุ้นนะจริงๆเราก็เพิ่งเคยดูเรื่องนี้เรื่องแรกเหมือนกัน
อืมแต่ลองไป search ดูคือเขาเหมือนเป็นสายหนัง
เล่นซีรีส์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อายุ 46คือในเรื่องตอนแรกก็แบบเฮ้ยคนนี้พระเอกจริงปะเนี่ย
อืม
แล้วก็
หน้ายับนิดนึงนะ
ดูแก่มากเลยแก
เฮ้ยพูดไปเขาเคยเป็นแฟนกับคิมโกอึนด้วยนะ
จริงอะ
เออ
นางเอกเรื่อง The King เหรอ
เออ
นางเอกเรื่อง Goblin
จริงๆ เขาไปเจอกันเพราะว่า
เขาไม่ห่างกันเยอะเป็น20 ปีเหรอแก
ก็หลายปีอยู่เพราะว่าเขาไปเจอกันตอนดำน้ำแต่ก็แป๊บเดียว
อ๋อหมายถึงว่าดำน้ำกันแป๊บเดียว
อืม คบกันแป๊บเดียว
อ๋อ <laughs> ส่วนนางเอกก็คือจองโซมิน
อืม
คนนี้ก็น่า
ดังอยู่
โอเคจะบอกว่าคนนี้ก็น่าช้ำอยู่นะ <laughs> ก็เห็นในหลายๆเรื่องก็มีความเป็นแบบหน้านางจะคล้ายๆแบซูจีอ่ะมีความแบบหน้ากลมน่ารักน่ารัก
อ่าใช่ อืมตาโตๆมี baby fat อืม
ตาโตๆคนไทยก็น่าจะรู้จักเยอะเรื่อง This is my first life รักแรกตั้งครอบครัวแล้วเรื่องนั้นพระเอกคืออีมินกิ
อืม อืม
จำได้ชอบพระเอกที่ไม่หล่อแต่ชอบ
อ่าสรุปไฮไลท์ Fix You คือ
สรุปไม่ต้องไปดูหรอก
จริงใจไม่ไก่กา
<laughs> เสียเวลา จริงใจไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูจริง
เล่าให้ฟังหมดแล้ว
เล่าให้ฟังไปหมดแล้วว่ามันไม่มีอะไร
อืม
มันก็เป็น medical drama อีกเรื่องนึงอะแหละเป็นเรื่องของคนไข้จิตเวชล้วนๆ
อืมอืม
แม้แต่หมอ ก็ป่วย
อืม
เพื่อนหมอก็ป่วย
ก็ป่วย
<laughs> นางเอกก็ป่วย
ก็ป่วย
คนธรรมดามีไหม
ไม่มี
ป่วยกันทั้งเรื่อง
เหมือนเขาตั้งใจจะทำให้รู้ว่าเออคนแบบที่ป่วยด้วยโรคจิตอะไรอย่างเงี้ยมันคือมาหาหมอเหอะมันเป็นแค่อาการป่วยอย่างหนึ่งไม่ใช่เป็นคนบ้านะ
แต่ว่า ใช่ใช่ ใช่ มันเป็นเรื่องปกติ
อืม
นี่ก็สงสัยนะเพราะว่าเรื่องหลังๆเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับจิตเวชเยอะมากคือตอนนี้มันเป็นปัญหาสังคมในเกาหลีหรือเปล่า
อืม ก็คงใช่บ้านเราก็น่าจะใช่
สรุปก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาดูหรอก จบ
รีวิวให้แล้วนะ
จ้ะ
โอเค